เลวีนิติบทที่18ข้อตั้งแต่ข้อที่1พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า พี่เราฟังดีๆนะครับเดี๋ยวนี้พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ข้อ2จงกล่าวแก่พระยาเวห์บอกโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทั้งหลาย ห้ามเจ้าทั้งหลายทำเหมือนอย่างที่ทำในแผ่นดินอียิปต์ น้องฟังนะพระเจ้ากำลังพูดสิ่งที่แผ่นดินอียิปต์ทำตอนนี้พระเจ้าพาอิสราเอลออกมาจากอียิปต์แล้วพระเจ้าพูดว่าอย่าทำแบบนี้เพราะว่าอียิปต์ทำ ซึ่งพวกเจ้าเคยอาศัยอยู่นั้นและห้ามพวกเจ้าทำเหมือนที่ทำในแผ่นดิน คานาอันคานาอันก็คือแผ่นดินที่พระเจ้าจะให้เขาเข้าไปยึดครองใช่ไหม ซึ่งเรากำลังพาพวกเจ้าเข้าไปนั้นห้ามเจ้าทั้งหลายประพฤติตามกฎเกณฑ์ของพวกเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่อิสราเอลจากมาพวกเขาทำอย่างนี้และสิ่งที่อิสราเอลจะไปข้างหน้าพวกเขาก็ทำอย่างนี้พระเจ้าบอกว่าอย่าทำเหมือนพวกเขา เช่นเดียวกันในโลกนี้ เราอยู่ในคริสตจักร ก่อนที่เราจะมาเข้ามาในคริสตจักรที่นี่เราผ่านถนนมาในโลกโลกเขาทำแบบนี้ และเราเข้ามาในคริสตจักรใช่ไหมพระเจ้าเตือนเราเพราะเราพอเราออกไปเราก็จะเจอโลกที่ทำแบบนี้เหมือนกันคืออะไร เจ้าทั้งหลายจงทำตามกฎหมายของเราและรักษากฎเกณฑ์ของเราและประพฤติตามเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เมื่อเราได้ยินคำนี้ถ้าท่านเป็นคนที่อ่อนน้อมกับพระเจ้าท่านจะคิดในใจทันทีและพูดว่า ครับ อาเมน แต่ถ้าท่านไม่ได้พูดแบบนั้นท่านต้องเช็คกับตัวเองท่านเองแล้ว เพราะว่าทันทีที่ท่านได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วพูดว่าเจ้าจงทำใจของท่านต้องคิดในใจว่าพออ่านคำนี้ ครับ นี่คือตัววัดใจของท่าน ท่านอ่านคำนี้ปั๊บต้องคิดในใจ ครับ ต่อไปนี้ผมบอกอะไรผมจะทำตาม ดูต่อไป เพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจึงต้องรักษากฎเกณฑ์ของเราและกฎหมายของเราผู้ที่ทำตามจึงจะมี ชีวิตอยู่ ผู้ที่ทำตามจะมีชีวิตอยู่ เราคือยาเวห์ ห้ามผู้ใดเข้าใกล้ญาติสนิทของตนหรือเปิดของลับของเขาเราคือยาเวห์โอเคอ่านต่อนะครับ ข้อ7ห้ามเปิดของลับของบิดาเจ้าคือของลับมารดาเจ้าเพราะนางเป็นแม่ของเจ้าห้ามเปิดของลับของนาง มันดูทะลึ่งไหมครับ รู้ไหมว่าฉบับอ่านเข้าใจง่ายแปลว่าไง ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับบิดาเจ้า ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับมารดาเจ้าเพราะนางเป็นแม่ของเจ้าห้ามมีเพศสัมพันธ์กับนาง ชัดเจนไหมครับอ่านฉบับอ่านง่าย หมายความว่าอย่างนี้และจริงๆแล้วคำนี้ที่พูดว่าเปิดของลับก็หมายความว่าอย่างนี้ด้วยแต่เขาไม่ได้เขียนแบบนี้ แต่จริงๆความหมายคืออย่างนี้เลยเพราะจะอ่านฉบับเข้าใจง่ายเขียนชัดเจนทุกอันเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเราอ่านบังเอิญว่าเครื่องนี้ไม่มีฉบับอ่านเข้าใจง่ายผมก็เลยไม่สามารถฉายทุกท่านให้เห็นได้แต่ให้รู้กันว่าต่อจากนี้ถ้าเราเห็นว่าเปิดของลับคือมีเพศสัมพันธ์นะโอเค ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของบิดาเจ้า ก็คือเพราะเป็น เพราะเป็นของลับของบิดาเจ้าโอเคห้ามมีเพศสัมพันธ์โอเคบุตรสาวของเจ้าไปเรื่อยๆในที่สุดก็มาถึงแล้วก็หมุดพูดถึงเรื่องนี้อย่างเดียวเลย พระเจ้าพูดเรื่องนี้อย่างเดียวตั้งแต่เริ่มต้นแสดงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่อียิปต์ โลกนี้ คานาอันที่พระเจ้าจะให้ยึดทำด้วย แสดงว่าโลกนี้ทำแบบนี้หมดพระเจ้าบอกว่าอย่าทำแบบพวกเขา เสร็จแล้วก็มาถึงข้อ19โอเคพูดถึงข้อนี้ด้วยเมื่อสตรีคนใดมีกำลังมีประจำเดือนห้ามเข้าไปมีเพศสัมพันธ์กับเธอ เพราะว่าสมัยนั้นพระเจ้าป้องกันเพราะมันสกปรกแล้วสมัยนั้นมันไม่มีเทคโนโลยีหรือความปลอดภัยเหมือนสมัยเราไม่เข้าใจสมัยนั้นยังไม่รู้จักเชื้อโรคด้วย20ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเพื่อนบ้านของเจ้าซึ่งทำให้ตัวเจ้าเป็นมลทินกับนาง ห้ามถวายลูกหลานของเจ้าให้พระโมเลกให้ลุยไฟห้ามทำให้นามของพระเจ้าของเจ้าเสื่อมเกียรติเราคือยาเว ห้ามผู้ชายหลับนอนกับ ก็คือห้ามผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายด้วยกันเช่นเดียวกันกับ กันเช่นเดียวกัน หลับนอนกับผู้หญิงหมายถึงว่าผู้หญิงกับผู้หญิงอย่ามีเพศสัมพันธ์กัน เห็นไหมทำไมเราต้องมีหลายฉบับการแปลเพราะเราอ่านอันนี้ไม่เข้าใจเราก็เปิด ฉบับอื่นดูซิเขาพูดยังไงเราอ่านไปอีก3ฉบับ แปลภาษาอังกฤษอีก5ฉบับเราก็เข้าใจแล้วว่าหมายความว่ายังไง เพราะว่าเวลาแปลพระคัมภีร์มันเกิดจากมุมมองของคนแปล เพราะวิธีการตีความมาแต่ว่าพอยิ่งเราดูเยอะๆเราก็จะมีความแม่นยำมากขึ้น เห็นไหมครับนี่เราต้องใส่ใจผมกำลังอธิบายถึงวิธีการอ่านพระคัมภีร์เพราะว่าที่คริสตจักรถ้าท่านมาฟังเทศน์แค่วันอาทิตย์ไม่มีทาง ไม่มีทาง ท่านต้องมีชีวิตส่วนตัวที่อ่านพระคัมภีร์กับพระเจ้าโอเคนะครับ ห้ามสมสู่กับสัตว์ ก็คือห้ามมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์ ซึ่งทำให้ตัวเองเป็นมลทินเพราะมันและห้ามผู้หญิงคนใดสมสู่กับสัตว์การทำแบบนี้เป็นเรื่องวิปลาสพระเจ้าบอกว่านี่คือสิ่งที่อียิปต์ทำคานาอันทำโลกนี้ทำไหมทำ โลกนี้ทำมานานหรือยัง นานแล้ว และพระเจ้าบอกว่าเราเจ้าที่เป็นประชากรของเราอย่าทำ ถ้าเจ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป